ถึงเวลาใช้เงินให้ดัง ปังทั้งกระเป๋าและชีวิตกันแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ นี่คือรายการพี่อยากบอก รายการที่จะพาพวกเรามาเปิดใจเรื่องเงินกันแบบสบายๆ แต่ได้อะไรกลับไปเต็มกระเป๋าแน่นอนค่ะ และแน่นอนท่านกำลังอยู่กับ Songsri Karnjanisakorn ที่ปรึกษาการเงินส่วนบุคคลนะคะ เคยรู้สึกไหมคะว่าทุกครั้งที่เราพูดบอกกับใครบางคนว่าขอไม่ไปเที่ยวเพราะกำลังเก็บเงินมันเหมือนกับคำพูดต้องห้ามที่คนรอบข้างไม่อยากฟัง เคยเป็นแบบนั้นไหมคะ มันมีเทรนด์ใหม่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ที่ชื่อว่า Lound Budgeting เป็นวิธีคิดที่จะมาทำให้ความรู้สึกของเราที่เคยรู้สึกแบบเดิมๆนั้นหายไป ในปี 2024 แนวคิดนี้นะคะ กลายเป็นเทรนด์ใหม่ในโลกออนไลน์ มันคือแนวคิดที่บอกว่าเราควรพูดเรื่องเงินออกมาดังๆอย่างมั่นใจว่าเรามีงบเท่าไหร่จะใช้ยังไงและไม่ใช้เงินของเรากับอะไรโดยที่ไม่ต้องอายคนรอบข้างไม่ต้องหลบและไม่ต้องเงียบวันนี้พี่อยากบอกจึงอยากจะนำ10ข้อคิดเด็ดๆเกี่ยวกับการทำ Lound Budgeting ที่คิดว่าผู้ฟังจะได้ประโยชน์จากการฟังหัวข้อนี้ในวันนี้แน่นอนค่ะเรามาดูไอเดียที่1นะคะไอเดียที่1เขาบอกไว้ว่าให้ใช้เงินแบบไม่ต้องแคร์สายตาใครค่ะคำว่าไม่ต้องแคร์สายตาใครเนี่ยหมายความว่าใช้เงินภายใต้สิ่งที่มันถูกต้องและเหมาะสมภายใต้งบที่เรามี Lound Budgeting ก็คือการยอมรับและพูดอย่างภาคภูมิใจว่าฉันขอปฏิเสธที่จะใช้เงินก้อนนี้นะใช้เงินกับเรื่องนี้นะเพราะฉันมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่าการใช้เงินเพื่อสิ่งนี้มันจึงไม่ใช่เป็นเรื่องน่าอายแต่เป็นเรื่องที่น่านับถือด้วยซ้ำเพราะเมื่อเราพูดออกไปผู้ฟังจะรู้สึกทันทีเลยว่าเรามีวิธีการในการจัดการทางการเงินที่เหมาะสมข้อที่2นะคะลองเปลี่ยนจากความเงียบของการเก็บเงินเป็นเสียงที่ดังขึ้นมาอย่างมั่นใจคนโดยส่วนใหญ่นะคะมักจะรู้สึกเงียบๆไม่กล้าที่จะบอกใครว่าเรากำลังมีการเก็บเงินในรูปแบบไหนเพราะเรากลัวหลายๆคนมองว่าเราเป็นคนงกกลัวว่าเราเป็นคนตระหนี่ทีเหนียวแต่การที่เราพูดชัดเจนไปเลยว่าเราต้องบริหารจัดการทางการเงินแบบนี้นะเพราะเรากำลังวางแผนการเงินเพื่อเป้าหมายอะไรบางอย่างเชื่อไหมคะว่ามันเป็นการสร้างพลังบวกให้กับตัวเราเองมากขึ้นและที่สำคัญพลังบวกที่เราสร้างขึ้นมานี้ก็จะส่งต่อให้กับคนที่อยู่รอบข้างด้วยเพราะฉะนั้นลองเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนความเงียบของการเก็บเงินเป็นเสียงที่ดังขึ้นอย่างมั่นใจข้อที่3นะคะให้เรียนรู้ที่จะปฏิเสธอย่างภาคภูมิถ้าหากมีใครบางคนกำลังชวนเราไปทำอะไรบางอย่างแต่เราไม่พร้อมที่จะไป บอกไปเลยนะคะว่าเราไม่สามารถจะทำกิจกรรมนี้ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าวันนี้มีเพื่อนคนนึงบอกกับเราว่า เฮ้ยแก ตอนนี้มีร้านชาบูเปิดใหม่นะ ฉันอยากจะชวนแกไปกินชาบูแล้วกันนะคะ เราก็สามารถตอบไปได้อย่างมั่นใจเลยว่า เฮ้ย ขอโทษนะ ฉันอยากจะไปกับเธอมากเลยอะ แต่เป็นเพราะว่าตอนนี้ฉันกำลังเตรียมเงินไว้ก้อนหนึ่งเพื่อจะส่งให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน ฉันขอโทษด้วยนะ ไม่สามารถไปกับเธอได้ นี่ไงคะ เป็นคำพูดที่เราพูดได้เลยค่ะ การพูดแบบนี้ไม่ใช่หมายความว่าเราไม่มีเงิน แต่เพราะเรากำลังสร้างอนาคตทางการเงินอะไรบางอย่าง ซึ่งมันเป็นเป้าหมายที่สำคัญ ดังนั้นจงกล้าปฏิเสธ ข้อที่ 4 นะคะ ให้ลดโฟโม่ด้วยความจริงใจ ตอนนี้เราอยากจะรู้ใช่ไหมคะว่า FOMO มันคืออะไรกันเหรอ FOMO FOMO นะคะ ก็ย่อมาจาก Fear of Missing Out Fear of Missing Out หมายความว่าอะไร ก็คือความรู้สึกกลัว กลัวการตกเทรนด์ กลัวความพลาดพลั้งนั่นเองนะคะ หลายคนนะคะ มีอาการ FOMO ค่ะ เพราะอะไร เพราะกลัวพลาด กลัวตกเทรนด์ หลายคนจึงยอมรูดบัตรไปกับสินค้าบางอย่างที่ไม่อยากจะซื้อ รูดบัตรไปกับงานบางอย่างที่จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้อยากไป แต่เป็นเพราะว่าคนอื่นก็ทำกันไงนะคะ คนอื่นก็ทำกันไง คนอื่นมันก็เขาก็ทำกันแบบนี้ไม่ใช่เหรอ เราก็รู้สึกเกรงใจนะคะ จากนี้ไปนะคะ Lound Budgeting บอกให้รู้ว่าเราจะต้องกล้าบอกไปว่า เฮ้ย เราไปไม่ได้นะ เพราะว่าเรากำลังโฟกัสกับเป้าหมายใหญ่ของเราอยู่ ถ้าเพื่อนชวนไปดูคอนเสิร์ตราคา 5,000 บาท แต่เราบอกว่า 5,000 บาทเนี่ย เราอยากจะเก็บเงินไว้เรียนออนไลน์เพื่อเพิ่มรายได้ในอนาคต เราก็บอกไปตรงๆเลยว่า ฉันจำเป็นจะต้องใช้เงินก้อนนี้ไปเรียนออนไลน์ ฉันไม่สามารถจะจ่ายเงินเพื่อไปดูคอนเสิร์ตกับเธอได้ในตอนนี้ ขอเป็นครั้งหน้าแล้วกันนะ นี่ค่ะ ตัวอย่างของการที่เราจะต้องพูดออกมาดังๆเลยว่าเราจะใช้เงินอย่างไรเพื่ออะไรนะคะ ต่อมาข้อที่ 5 นะคะ ตั้งเป้าหมายให้ชัดขึ้น การที่จะพูดออกมาว่าเรากำลังจะเก็บเงินดาวเพื่อบ้าน ดาวบ้าน หรืออยากจะมีเงินสำรอง 6 เดือนไว้ นี่คือวิธีการที่ทำให้เป้าหมายของเราชัดเจนขึ้นในทุกการตัดสินใจใช้เงิน ข้อที่ 6 นะคะ กระตุ้นวินัยทางการเงิน เมื่อคุณพูดออกมาให้คนอื่นรู้ เล่าสู่กันฟังว่าเรากำลังจะมีเป้าหมายอะไรบางอย่างที่เราตั้งใจจะทำ การที่บอกกล่าวเล่า10แบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นการเหมือนกับเป็นการสร้างแรงเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าทุกการใช้เงินเราจะต้องสอดคล้องกับสิ่งที่เราได้เคยคุยไว้นั่นเองนะคะ ข้อที่ 7 จะต้องเพิ่มความสัมพันธ์ที่จริงใจ เพื่อนแท้ของเราที่สนิทสนมของกับเราเนี่ยเขาจะเข้าใจว่า เรา budgeting ไม่ใช่การหนีเที่ยว แต่มันคือการตั้งใจใช้ชีวิตแบบมีเป้าหมายและคุณค่า เพราะฉะนั้นหากเพื่อนแท้ของคุณเพื่อนที่สนิทสนมของคุณเข้าใจว่าการใช้ชีวิตของคุณเป็นแบบนี้นะคะ แน่นอนคุณไม่ต้องกังวลนะคะ เขาจะเข้าใจคุณแน่นอน ข้อที่ 8 สร้างวัฒนธรรมการใช้เงินใหม่ในกลุ่มเพื่อนๆนะคะ ลองพูดกับเพื่อนๆเป็นคนแรกเลย เฮ้ย เราไปกินร้านธรรมดาได้ไหม เดือนนี้อยากจะเก็บเงิน เฮ้ย เราไปเที่ยวในประเทศดีไหม แทนที่ต้องไปต่างประเทศ เพราะว่าเดือนนี้ฉันอยากจะเก็บเงิน เห็นไหมคะ ถ้าเราที่จะสร้างวัฒนธรรมแบบนี้และกล้าบอกเป็นแบบนี้นะคะ แน่นอนนะคะ มันก็จะเกิดวัฒนธรรมของการเลียนแบบ ทำแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆนะคะ สุดท้ายเพื่อนหลายๆคนในกลุ่มของเราที่สนิทสนมกัน เขาก็จะคล้อยตาม ไม่ต้องกลัวนะคะว่าหลายคนเนี่ยจะตกใจว่า เฮ้ย คุณคิดแบบนี้ได้อย่างไร ทำให้เราไม่กล้าพูด แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเพื่อนหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีความคิดเห็นบางอย่างแบบเราอยู่แล้ว แต่เพียงแต่เขาอาจจะยังไม่กล้าส่งเสียงออกมาแค่นั้นเอง ข้อที่ 9 นะคะ ทำให้เรื่องของการเงินไม่ใช่เป็นเรื่องน่าอาย เชื่อไหมคะว่าคนเราทุกคนเนี่ยมีเป้าหมายและภาระที่แตกต่างกัน ไม่มีอะไรที่ต้องอายค่ะ ถ้าเราเลือกที่จะเก็บก่อนใช้ มันก็คือความกล้าที่จะเลือกชีวิตที่เราควบคุมได้นั่นเอง และสุดท้ายคือข้อที่ 10 นะคะ เป็นเทรนด์ที่ทำให้คุณรวยขึ้นโดยไม่รู้ตัว เพราะทุกครั้งที่คุณปฏิเสธการใช้เงินฟุ่มเฟือย คุณก็กำลังเข้าสู่ใกล้สู่เป้าหมายการเงินไปทีละก้าว ดังนั้นนะคะ Lound Budgeting ก็คือการรวยอย่างมีสติ และมีความสุขกับทางที่เลือกค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ คิดว่าน่าสนใจใช่ไหมคะ ที่เราจะนำเอา Lound Budgeting เนี่ยออกไปใช้ในชีวิตประจำวัน การวางแผนการเงินนะคะ มันไม่ได้เริ่มจากกระเป๋านะ แต่มันเริ่มมาจากความกล้าพูดว่าเราอยากได้อนาคตแบบไหน หากวันนี้ทุกท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะ อยากมีแผนการเงินที่ชัดเจน วางเป้าหมายเพื่อชีวิตที่คุณฝันไว้ เพื่อการเกษียณที่ดี เพื่อการเตรียมความพร้อมสำหรับลูกของเราในอนาคตในวันที่เขาจบการศึกษา หากคุณต้องการแผนการเงินที่ชัดเจนแบบนั้นนะคะ ทักทายมาได้นะคะ พร้อมที่จะมาคุยกัน อย่างน้อยก็จะได้อีกหนึ่งมุมมองที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ สิ่งที่สำคัญก็คือเราอยากจะเห็นคนไทยวางแผนการเงิน เพราะเชื่อว่าเพียงหนึ่งชีวิตเริ่มต้นวางแผนการเงินอีกหลายชีวิตจะเปลี่ยนแปลง และเจอกันใหม่ในตอนถัดไป และที่สำคัญคือตอนนี้นะคะ กดติดตามและสั่นกระดิ่งรอไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆ ที่จะนำมาฝากกันในครั้งถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ